สวัสดีครับ ผมนายแพทย์โฌนเจตมีชัยอายุ ยี่สิบหก ปี แพทย์ประจำบ้านปีหนึ่ง ผมเป็นออทิสติก ผมชอบกระต่าย ผมชอบดูพระจันทร์ และผมชอบวาดรูป ผมสามารถดูทีวีติดต่อกันได้หลาย ๆ ชั่วโมง ข้อดีของผมคือค่าสายตาผมปกติ ยินดีที่รู้จักครับ คนไข้เพศชายอายุ หกสิบห้า ปี ค่าไตเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดสาม เป็น สองจุดศูนย์ ค่า glomerular filtration rate ลดลงจาก สี่สิบสี่ เหลือ ยี่สิบเก้า ภายใน สี่ เดือน คนไข้เพศหญิงอายุ สี่สิบ ปี มาโรงพยาบาลด้วยอาการกระเพาะทะลุ คนไข้มีอาเจียนสีเขียวเข้มแบบนี้ไม่ปกติครับ
ฮะ ยังไงเนี่ย
ผมต้องแจ้งคนไข้ครับ
พอเลยไม่ต้องพูดละ เดี๋ยวฉันเดินตรวจคนเดียวนายเดินตามมาก็พอ
ผมไม่ไว้ใจให้คุณไปอยู่ในสถานที่ต้องการความรับผิดชอบสูงแบบนั้น ควรพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ ว่าคุณไม่เหมาะกับการเป็นศัลยแพทย์
ทุกคนคิดว่าผมเหมือนหุ่นยนต์ เพราะผมไม่มีความรู้สึก ผมเจ็บไม่เป็น แต่ผมเจ็บครับ
ถ้าโฌนเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นหมอได้ไงโชน
โอเคแล้วไม่โอเคแล้วไม่
โชน
ไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้ว
โชนฟังฟัง
ไม่โอเคครับคราวนี้ต้องช่วยให้ได้
โชนโชน
คราวนี้ต้องช่วยให้ได้
โชนใจเย็น
ช่วยผมด้วยครับ
เย็นโชนใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไร หายใจ หายใจลึก พี่เดี๋ยวก่อนโฌนมาแล้ว
ไปด้วยกันนี่แหละ
โฌน ตราบใดที่นาย ยังเป็นอย่างนี้ นายผ่าตัดคนไม่ได้หรอก
ผมเกิดมาเป็นแบบนี้ครับ ผมไม่มีวันหายหรอกครับอาจารย์ ผมจะพิสูจน์ให้อาจารย์เห็นครับ ว่าผมทำได้เหมือนคนอื่น